ายยางนะครับ สูงขึ้นไปประมาณ สองเมตร ใช้ท่อดูดมี อากาศรั่วครับ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อยาวสี่เมตร ท่อดูดก็สี่เมตรนะครับ เป็นการต่อตรงนะครับ อันนี้แผงก็ไม่ได้ตั้งฉากกับดวงอาทิตย์นะครับ ปั้มโม่ปูน ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ ท่านที่มี พื้นที่เป็นบ่อน้ำแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยครับไม่ต้องมีแบตเตอรี่ ปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆตอนที่มีแดดนะครับ ได้ทั้งวันนะครับ